ยืนยันคำเดิมครับ เอาไปของแต่งล้นๆแบบนี้ ออกรถแค่ 29,000 จบจบแจมแจม มาครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซลเบิร์นคนดีคนเดิมจากร้านเซลไบค์วันนี้พบกับนี่เลยซิโกเมกา ฮาร์เลย์ดีวิสัน48 คันนี้บอกเลยว่าครบครบจบจบแจมแจมท่อกรองกล่องแถมสำคัญสำคัญเลย เลขทะเบียนตอง7หาจากไหนได้ เอาไปเลยราคานี้ออกรถ 29,000 ผ่อนรถ 5 ปีงวดละประมาณ 11,000 นิดๆ ราคาเงินสด 539ถูกกว่านี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว รับประกันเครื่องยนต์ 3 เดือน 3,000 โล จบจบแจมแจมจัดไปมาครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถเท่ๆคันหนึ่งใครที่เป็นสาวกฮาร์เลย์ดิวิสันใครที่ชื่นชอบ ความกระด้างความเท่ๆแบบนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้แต่งมาครบๆจบๆเลยกับ Harley Davidson 48 คันนี้รถปี 2021 เลขไมล์เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆครับเลขไมล์นี่ให้ดูเลขไมล์คร่าวๆมากับเลขไมล์แค่ เอาไป12,000แจ่มๆนี่ ผมให้ดูของแต่งดีกว่าว่าของแต่งเนี่ยสุดๆเลย ถังสีเดิมโรงงาน รับประกันไม่มีล้มหนักชนหนัก กองแต่งตัวนี้ก็20,000แล้วครับ ท่อแต่งแวนแอนไฮช็อตอันนี้ก็30,000แล้ว แถมสำคัญสำคัญเลย ทะเบียน777เอาจากไหนอีก โอ้โหยางเพิ่งเปลี่ยนหน้าหลังอีกต่างหาก โอ้โห มีของแต่งเพิ่มอีก จบๆเลยคันนี้ นี่ ขอแคนแวนแต่งครอบมีสปอตไลท์หน้าครอบไฟหน้าแต่ง นี่พักเท้า มากนี่พักเท้าแต่งหน้าหลังอกล่างเบาะอีก เดี๋ยวฟังราคาแล้วจะตกใจ เอาของแต่งอย่างหนึงก่อนเฟี้ยวๆเลยต้องมีนี่สาย screaming ของฮาร์เลย์นี่สีส้มๆตัดกับตัวรถไปเลย แถมมีครอบแข็งแต่งอีกครอบเครื่องแต่งอีก พี่เดี๋ยวฟังราคาแล้ว รับรองว่า บอกเลยว่าโคตรคุ้มแน่นอน เอาไปออกรถ29,000โคตรถูกพี่จะหาจากไหน ของแต่งแม่งเกือบแสนทะเบียนเท่าไหร่แล้ว มีที่นี่เซลไบค์ ออกรถแค่29,000
เฮ้ย
จบจบแจมแจมที่ไหนมีไม่มีไม่รู้ แต่มีที่นี่เซลไบค์แต่ว่าอธิบายต่อก่อนมันยังไม่จบออกรถแค่29,000เงินสดเนี่ยเอาไป53,900ให้539,000แล้วก็ผ่อน5ปีเอาไป11,100กว่า
เฮ้ย
สบายสบาย แค่คุณมีเงินดาวน์29,000แล้วมีกำลังผ่อน คุณได้แบบรถที่มันแบบครบครบจบจบตามนี้เลยโอ้โหคุณจะรู้สึกเลยว่าความเท่เนี่ยมันมีอยู่จริง เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไงเล้าๆเลย พอแล้ว เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะตกใจ ยืนยันคำเดิมครับ เอาไปของแต่งล้นๆแบบนี้ ออกรถแค่ 29,000จบจบแจมแจมกับผมเซลเบิร์นคนดีคนเดิมจากร้านเซลไบค์ฝากไว้อีกคันฮาร์เลย์เดวิสัน48จัดไป